ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับ OPPO Reno แปด T ห้า จี ครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำการใช้งานเบื้องต้น ให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน OPPO Reno แปด T ห้า จี อยู่ หรือว่าใช้งานสมาร์ทโฟนของแบรนด์ OPPO รุ่นอื่นอยู่นะครับผม เพราะว่าตัว OPPO Reno แปด T ห้า จี เนี่ยเขาเป็น Color OS เวอร์ชันสิบสาม เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะครับ แล้วก็ Android เนี่ยเป็นเวอร์ชันสิบสาม นะครับเพื่อนๆ ก็โอเคครับมาเรามาเริ่มกันเลยฟีเจอร์นี้นะครับหลายๆคนหลายๆท่านถามมาเนาะเพราะว่าเป็นฟีเจอร์ที่คนเนี่ยใช้งานเยอะมากๆเลยนะครับนั่นก็คือการโคลนแอปครับผมก็ให้เพื่อนๆมาที่ตั้งค่านะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาตรงแอปตรงนี้ครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ครับผมตัวโคลนแอป ก็จะมีให้เราโคลนได้ตามนี้นะครับมี Facebook มี Instagram มี ไลน์ แล้วก็มี Messenger นะครับถ้าเพื่อนๆจะโคลนแอป Facebook อ่ะอย่างเช่นผมโคลนไว้แล้วเนี่ยผมก็จะกดเปิดเนาะอ่าผมจะโคลน ไลน์ อีกหนึ่งบัญชีนะครับเอาไว้แบบเป็น ไลน์ ที่ทำงานแล้วก็ ไลน์ ส่วนตัวนะครับเพื่อนๆก็ติ๊กสร้างได้เลยครับผมแล้วก็ให้มาสังเกตตรงนี้ครับอันนี้คือแอป Facebook ปกตินะครับอันนี้คือแอป ไลน์ ปกติแต่ถ้าเราโคลนมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีขีดสองขีดแบบนี้ให้เรารู้ว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นแอปที่เราโคลนมานะอย่างเงี้ยนะครับผมก็เป็นการใช้งานแบบ Facebook สอง Account หรือว่าใช้งาน ไลน์ สอง Account อย่างเงี้ยครับแยกที่ทำงานแยกที่แบบส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นฟีเจอร์หนึ่งที่คนถามหาเยอะมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ฟีเจอร์ที่สองนะครับผมเป็นฟีเจอร์ที่แบบต้องบอกว่าถ้าคนที่ซื้อสมาร์ทโฟน OPPO มาใหม่ๆเนี่ยไอ้เจ้าเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ตรงนี้เนี่ยมันจะไม่โชว์นะครับมันจะเป็นแค่ก้อนแบตเตอรี่เฉยๆเนาะบางทีเราก็ดูยากดูลำบากใช่ไหมครับเพื่อนๆก็ตรงนี้นะครับแนะนำให้เพื่อนๆมาที่ตั้งค่าครับผมแล้วก็ให้เพื่อนๆลงมาที่เนี่ยการแจ้งเตือนและแถบสถานะครับผมติ๊กเข้าไปเลยแล้วก็มาตรงนี้ครับแถบสถานะ ก็จะอยู่ตรงนี้ครับผมก็จะมีเนี่ยครับในเรื่องตัวรูปแบบของตัวแบตเตอรี่ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะปรับได้แบบนี้เลยนะครับแนวนอนแนวตั้งหมุนเป็นวงกลมหรือว่าไม่ต้องแสดงก็มีนะครับแล้วก็จะอยู่ตรงนี้ครับผมเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ก็จะมีสามแบบให้เราเลือกนะครับก็ตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่ข้างในตัวไอคอนแบตนะครับหรือว่าจะอยู่ด้านนอกหรือว่าไม่ต้องแสดงอย่างเช่นถ้าเราซื้อมาแรกๆเนี่ยครับเพื่อนๆเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้เลยเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเขาเหลือเท่าไหร่ใช่ไหมครับดังนั้นคนที่แบบเฮ้ยติดว่าแสดงเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะเลือกจะอยู่ข้างในแบบนี้ก็ได้จะได้ไม่เปลืองพื้นที่หรือว่าจะเอาแบบชัดๆแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆเราสามารถที่จะเลือกได้แบบสามแบบแบบนี้เลยนะครับในเรื่องการแสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนๆที่ซื้อมาใหม่ๆเนี่ยก็บางคนก็สงสัยเนาะบางคนก็คอมเมนต์มาถามผมนะครับผมก็บางทีตอบไม่หมดอย่างเงี้ยครับก็เลยทำคลิปแนะนำให้แบบนี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็ฟีเจอร์ถัดไปนะครับนั่นก็คือภาพพื้นหลังแล้วก็สไตล์ครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องการปรับแต่งเรื่องตัวหน้าจอ wallpaper นะครับเพื่อนๆก็ อันนี้เขาถามเราก็อนุญาตเขาไปก่อนแล้วกันนะครับก็จะมีให้เราตรงนี้นะครับก็จะเป็น wallpaper นั่นก็คือตัวภาพพื้นหลังภาพพักหน้าจอเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Always on Display ครับผมเราสามารถที่จะติ๊กเลือกให้เขาแบบแสดงให้เราได้นะครับเพื่อนๆอันนี้จะเป็นฟีเจอร์ที่เจ๋งมากๆเลยเนาะเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยใช้งาน Samsung อยู่เขาก็จะมีโหมดนี้ให้เราใช้งานนะครับเราไม่ต้องมาแบบดูบ่อยๆเงี้ยเราก็จะมองผ่านหน้าจอแบบนี้ไปเลยเราก็จะเห็นว่าเขามีอะไรแจ้งเตือนเราบ้างเวลาเท่าไหร่บ้างอะไรเงี้ยครับก็เปิดได้ตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็เป็นฟีเจอร์ที่เจ๋งครับ มีรูปภาพให้เราแต่งเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวทิมครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องตัวแบบฟอนต์ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเราสามารถที่จะปรับขนาดตัวอักษรได้แล้วก็เลือกแบบฟอนต์ตรงนี้ได้นะครับผมก็เลือกให้มันเหมาะต่อการใช้งานของเราเลยนะครับก็ปรับแต่งได้เยอะมากๆเลยเนาะอย่างเช่นตัวไอคอนตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะปรับแต่งได้ตามใจเราเลยนะครับจะเอาแบบกลมหรือว่าจะเอาแบบอะไรก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าตัว Android เวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยมันยืดหยุ่นมากๆเลยนะครับให้เราปรับแต่งตัว ยู ไอ เนี่ยให้มันเหมาะต่อการใช้งานของเราได้แบบเต็มที่มากๆเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบฟีเจอร์อื่นๆนะครับแสงไฟที่ขอบตรงนี้เนี่ยเป็นฟีเจอร์ที่แบบเขามีมาให้เนาะผมชอบมากๆเลยนะครับเพื่อนๆเวลาเราเนี่ยครับมันก็จะมีแสงวิ่งตรงนี้มันดูล้ำดีครับผม อ่าสีแดงอ่ะสีส้มอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆเราสามารถที่จะปรับแต่งตรงนี้ได้เลยนะครับผม ก็เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยนะครับนี่คือตัวฟีเจอร์ภาพพื้นหลังและก็สไตล์นะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆไปลองใช้งานไปลองเล่นดูนะครับปรับแต่งให้มันเหมาะกับตัวเราเนาะ แล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งที่คนถามหามาเยอะมากๆเหมือนกันครับเป็นฟีเจอร์พื้นฐานเลยนะครับแต่ว่าหลายๆคนหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบเนาะนั่นก็คือการใช้งานสองหน้าจอหรือว่าแบ่งสองหน้าจอนะครับให้เพื่อนๆมาที่ตั้งค่าครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาที่ฟีเจอร์พิเศษครับตรงนี้นะครับจะเป็นหน้าจอแบ่งส่วนครับเขาก็จะแนะนำให้เรานะครับว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะใช้งานสองหน้าจอได้แบบไหนบ้าง แบ่งหน้าจอโดยใช้สามนิ้วนะครับผมก็ดูเนาะว่าเขาสอนเราแบบไหนอย่างเงี้ยครับแล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อนมาปุ๊บ อ่าเนี่ยนะเลื่อนหน้าจอขึ้นแล้วก็กดติ่งตรงนี้อ่าเนี่ยครับเขาก็จะแนะนำเราแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็จะสามารถที่จะใช้งานได้ง่ายแล้วก็สะดวกนะครับถ้าเรารู้แล้วว่าเฮ้ยเขาทำแบบไหนได้บ้างเนาะมีแบบสามวิธีให้เลือกใช้งานเลยนะครับนี่คือการแบบแบ่งหน้าจอแบบง่ายๆครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับเราก็ อ่าติ๊กตรงนี้ใช่ไหมครับเพื่อนๆก็จะเป็นแบบแบ่งหน้าจอถ้าอันไหนแบ่งได้ก็แบ่งได้อันไหนแบ่งไม่ได้ก็ไม่ไม่ได้นะครับเพื่อนๆเนาะก็จะอยู่ตรงนี้นะอย่างเช่นตรงนี้นะครับแบ่งหน้าจอ เห็นไหมครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับในเรื่องการแบ่งหน้าจอครับผม เรามาต่อกันที่ฟีเจอร์ถัดไปนะครับนั่นก็คือตัวปุ่มการทำงานของระบบนะครับก็คือปุ่มตรงนี้นี่เองปกตินะครับถ้าเราซื้อเครื่องมาใหม่ๆเนี่ยก็จะมีปุ่มแบบนี้มาให้ใช้งานเนาะเราสามารถที่จะสลับตำแหน่งตรงนี้ได้นะครับเพื่อนๆจะเอาปุ่มถอยกลับมาอยู่ตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะทำได้เนาะให้เพื่อนๆมาที่ตั้งค่าครับผมแล้วก็มาที่ตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็เลื่อนมาที่การนำทางระบบครับอ่าเราตอนนี้เราเลือกเป็นปุ่มอยู่ใช่ไหมครับเพื่อนๆเราสามารถที่จะเลือกได้ใช่ไหมตอนนี้ผมก็เลือกแบบนี้อยู่เนาะก็คือปุ่มย้อนกลับจะอยู่ตรงนี้แต่ถ้าผมไม่ถนัดอ่ะผมจะเลือกแบบนี้เห็นไหมครับเขาก็จะสลับให้เราเนาะแต่ว่าถ้าคนไหนอยากใช้แบบเก๋ๆอ่าใช้เป็นแบบท่าทางเลยครับผม ก็เขาก็จะให้เราเรียนรู้นะครับเพื่อนๆว่าเราจะใช้งานแบบไหนนะครับในเรื่องตัวปุ่มท่าทางอย่างเช่นตรงนี้อ่าเขาก็จะสอนเราอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็ปัดไปอย่างเงี้ยครับ เขาก็จะแนะนำเราเนาะเลื่อนขึ้นอย่างเงี้ยครับ เยี่ยมมากเห็นไหมเขาบอกเรานะปุ๊บเราก็ทำตามเขาเราก็เรียนรู้ไปนะครับในตอนแรกๆนะครับเพื่อนๆนะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคนที่อยากจะใช้ปุ่มท่าทางนะครับเพื่อนๆแต่สำหรับตัวผมเองแล้วผมก็ใช้ปุ่มปกตินี่แหละมันใช้งานง่ายดีนะครับก็สามารถที่จะตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะครับผมในเรื่องตัวปุ่มการนำทางของระบบนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ถัดไปครับผมแน่นอนครับปัจจุบันเนี่ยสมาร์ทโฟนหลายๆรุ่นหลายๆแบรนด์เลยนะครับก็จะมีตัวฟีเจอร์แบบแรมที่บวกเพิ่มได้นะครับเพื่อนๆตัว OPPO Reno แปด T ห้า จี เนี่ยเราสามารถที่จะบวกแรมเพิ่มสูงสุดได้ที่แปดกิกะไบต์เลยนะครับแต่ว่าเขาจะดึงหน่วยความจำตัวรอมของเรามาเป็นตัวแรมเสริมให้เราเนาะอย่างเช่นหน่วยความจำตัวรอมของเราเนี่ยมีหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกถ้าเราเปิดแบบตัวแรมขยายเพิ่มเป็นแปดกิกเลยเนี่ยก็จะเหลือหน่วยความจำเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบกิกเองนะนี่คือข้อจำกัดของเขานะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบเฮ้ยไม่ได้ใช้งานอะไรเยอะเปิดตัวแรมพัดไว้ก็ดีครับผมให้เพื่อนๆมาที่ตัวเกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับผมแล้วก็เลื่อนมาตรงนี้ครับตัวแรมครับผม ก็การขยายแรมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเลือกได้เนาะสี่กิกหกกิกแล้วก็แปดกิกนะครับผมอย่างที่ผมพูดไปครับถ้าเราเลือกแปดกิกเลยเนี่ยเขาก็จะดึงตัวหน่วยความจำตัวรอมเนี่ยมาแบบมาสำรองไว้นะครับมาเผื่อไว้เป็นตัวแรมให้เราเนาะตัวหน่วยความจำตัวรอมเราเนี่ยก็จะเหลือที่หนึ่งร้อยยี่สิบกิกนะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้เลยครับนี่คือการทำงานของเขานะครับผมในส่วนตัวการขยายแรมนะครับ แล้วก็อีกอันนึงครับผมฟีเจอร์นี้ผมแนะนำในทุกๆคลิปเลยเนาะในเรื่องการแบบ สอนการใช้งานเบื้องต้นแบบนี้นะครับผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยไปลองเล่นลองใช้งานลองไอ้นี่ดูนะครับผมนั่นก็คือตัวจัดการตัวโทรศัพท์นะครับเพื่อนๆก็ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นฟีเจอร์ในเรื่องการดูแลโทรศัพท์ของเรานะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับตัวเขียวๆเป็นรูปสายฟ้าแบบนี้ครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆติ๊กเข้ามาครับเขาก็จะดูภาพรวมโทรศัพท์ของเรานะครับว่าตอนนี้เนี่ยคะแนนอยู่ที่เท่าไหร่อย่างเช่นตอนนี้จะอยู่ที่เก้าสิบห้าถ้าผมกดเพิ่มประสิทธิภาพปุ๊บเขาก็จะล้างไฟล์ไม่จำเป็นความเป็นส่วนตัวปกป้องนู่นนี่นั่นให้เราใช่ไหมครับเขาก็จะวืดเข้าไปอ่า ตอนนี้เขากำลังหมุนอยู่เขาก็จะบอกเราว่าเฮ้ยตอนนี้เรายังไม่ได้ทำอะไรนะเนี่ยครับถ้าเราไปทำปุ๊บเราก็จะได้คะแนนเพิ่มขึ้นมาจนเป็นร้อยคะแนนอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมีในการล้างไฟล์ cache แล้วก็ไวรัสความเสี่ยงเราสามารถที่จะติ๊กสแกนตรงนี้ได้เลยนะครับพวกมัลแวร์พวกอะไรเงี้ยสามารถที่จะมาเช็คดูตรงนี้ได้เลยว่าแอปไหนเนี่ยไม่ปลอดภัยบ้างนะครับ แล้วก็ความเป็นส่วนตัวการจัดการแอปการปิดกั้นแล้วก็ตัวแบตเตอรี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยมาใช้งานตรงนี้บ่อยๆนะครับคนที่ใช้งานแบบเฮ้ยไม่ได้แบบดูโทรศัพท์ตัวเองบ่อยๆก็แนะนำให้มากดเพิ่มประสิทธิภาพตรงนี้บ่อยๆนะครับผมแนะนำเลยนะครับนี่คือตัวแอปตัวจัดการโทรศัพท์นะครับไม่ต้องไปโหลดเพิ่มไม่ไม่ต้องมีโฆษณาตัวสมาร์ทโฟนของทาง OPPO เนี่ยเขามีมาให้นะครับเพื่อนๆแนะนำให้ใช้งานเนาะตัวนี้เนี่ยดีจริงๆนะครับถ้าคนไหนที่แบบซื้อให้ญาติผู้ใหญ่ก็อย่าลืมแนะนำท่านนะครับให้ท่านกดมาเคลียร์กดมาอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะทำให้แบบเราใช้งานโทรศัพท์ได้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ฟีเจอร์สุดท้ายครับปกติเราจะล็อกหน้าจอเนี่ยเราก็จะกดตรงนี้ใช่ไหมครับเพื่อนๆผมก็ อ่าแนะนำแบบนี้แล้วกันนะครับ ก็นี่ครับก็คือตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวล็อกหน้าจอของเรานะครับ เป็นแอปที่เขาแบบติดมาเลยนะครับ เราไม่ต้องไปโหลดเพิ่มเนาะ เพราะว่ามันก็ไม่กินพื้นที่นะครับเพื่อนๆ เราแค่ติ๊กตรงนี้ปุ๊บก็ใส่กระเป๋ากางเกงได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ปกติถ้าเราจะล็อกหน้าจอเราก็กดตรงนี้ใช่ไหมครับเพื่อนๆ มันก็จะแบบเป็นการถนอมปุ่มตรงนี้เนาะ ก็ทำให้เราแบบเออใช้งานได้แบบยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยการนี่ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับผมก็โอเคครับ เป็นยังไงบ้างกับการแนะนำการใช้งานเบื้องต้นของเจ้า OPPO Reno แปด T ห้า G หรือว่าเพื่อนๆที่ใช้งานสมาร์ทโฟนของทาง OPPO รุ่นอื่นอยู่นะครับ ที่เป็นตัว Color OS เวอร์ชันสิบสาม แล้วก็เป็น Android เวอร์ชันสิบสาม นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วกันเนาะ ไม่มากก็น้อยนะครับ หวังว่าจะทำให้การใช้งานสมาร์ทโฟนของทาง OPPO ของเพื่อนๆเนี่ยได้ราบรื่นได้สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ผมขออนุญาตตัดจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ